มาฮะวันนี้เราจะมาลงดันมิกุนะครับซึ่งก็จะลงกันสองคนคือตอนแรกจะลงคนเดียวครับแต่ว่าคือต้องพูดไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ยรู้สึกว่า ดันมิกุถ้าเกิดว่าพลาดนิดนึงมันก็มีความตายได้เหมือนกันมาเยือนนะครับวันนี้พาอีวาเกมเมอร์มาด้วยนะฮะ
เขินเลยครับผม
เขินมะเขืออะไรผมเอาให้คุณมาแทงเนี่ยผมจะได้อธิบายข้างหลัง
แทงเฮียจะเป้แทงเลยเฮียโคตรเหี้ย
นะตอนนี้ก็เราก็เป็นอ่า Force Master ทั้งคู่นะครับเราจะมาลงดันมิกุกันสองคนนะฮะซึ่งผมจะอธิบาย trick เทคนิคการผ่านการอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะฮะซึ่งอย่างแรกก่อนเลยนะครับสำหรับการมาลงคนเดียวหรือลงเป็นตีหมู่เป็นหมู่คณะเนี่ย
อืม
เอส เอส ถอยหลังในการเดินหน้าให้ได้นะครับซึ่งมันมีความจำเป็นมากอย่างเช่นเนี่ยหมุนเมาส์นะเงี้ยหมุนเมาส์หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแล้วก็กด
ทำไงวะ
เอส เอส ถอยหลังมา
อ๋อได้ได้ได้
แต่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะค่อนข้างค่อนข้างยากนิดนึงคือมัน hyper เกินไปแล้วให้เราทำกระโดดถอยหลังนะครับแล้วก็ S เงี้ย มันจะง่ายกว่า
อ๋อ โดนถอยหลังแล้วเอส
ใช่ โดดกระโดดถอยหลังแล้วมันจะตั้งหลักได้ไงแต่จะตั้งหลักเมาส์ได้ถ้าถ้าเราหมุนเลยเนี่ยมันจะแบบงงอะไรเงี้ย
อืม
นะครับเราก็ต้องทำอย่างนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะใช้บ่อยมากนะครับในการโซโล่หรืออะไรอย่างเงี้ย ไป
โอเค
จุดแรกนะครับจุดแรกฆ่าตรงนี้ไปก่อนเลยก็ได้นะฮะ
ขึ้นนี่ไม่ได้เหรอ
ขึ้นไปทำมะเขืออะไร
ขึ้นแล้วก็บินข้ามไปไง
จะบินเหรอ
เนี่ยข้ามไปกระเบนไป
แล้วมันก็ไปติดแงกตรงนั้น
เลี้ยวแล้วก็เลี้ยวซ้ายนี้
<laughs> ใช่ เดี๋ยวซ้ายเราวิ่งพุ่งไปเลยนะฮะ เพราะว่าเราต้องพ้นนะครับเราจะต้องเราจะไม่สู้หมดนะครับสู้หมดมันเสียเวลา
ใช่
แต่ถ้าโดนยิงก็จะงึกนะครับ
เอาเชี่ยหมด
<laughs>
ไอ้เหี้ยหมด หมดกูยิงแล้ววะ
ไม่ช่วยนะกูแดกเป่าหรอ
หมดกูก็ยิงแล้ววะ
<laughs> กูไม่ช่วย
อยู่ดีแม็กน้ำน้ำมันหมด
มัน นี่ครับทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ไม่ช่วยด้วยนะ เท่ว่ะ
เนี่ยเกลียดพวกนี้เนี่ยพวก
ปืนมันยิงสตันนะครับคือถ้าเกิดว่ามันลงดันเนี้ยต้องฆ่าตัวปืนก่อนสำหรับบอสแรกนะครับจะเป็นปลากระเบนไฟฟ้าวิธีการผ่านอยู่สองอย่างคือหนึ่งนะครับถ้ามาถ้ามาเป็นตี้แล้ว
เออ
damage ไม่ค่อยแรงนักนะครับคือไปล่อตัวลูกน้องสองตัวที่เป็นสีฟ้านะครับไปล่อแล้วก็ให้อีกคนหนึ่งที่ damage ค่อนข้างแรงแล้วก็ สามารถยืนชนบอสได้เนี่ยตีบอสคนเดียวไปนะครับอันนี้อันนี้คือ mechanic อย่างแรกนะฮะในการเริ่มต้นหรืออย่างอย่างที่สองคือลุมช่วยกันลุมบอสไปเลยให้มันจบๆไปนะฮะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะทำ mechanic อย่างแรกก่อนละกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าให้ผมกับอีวาเกมเมอร์รุมรุมบอสเนี่ยมันน่าจะตายเลยนะครับมันจะมันมันน่าจะไม่ได้ไม่ได้ดู mechanic อะไร อะไรพวกนั้นอะนะฮะ
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะให้อีวาไปล่อเจ้าตัวมอนสีฟ้าทั้งสองตัวนะครับส่วนผมจะไปตีบอสตัวแดงไป
ดีนะ
อีวาจะล่อลูกน้องนะครับผมจะยิงบอสนะฮะ อีกตัวหนึ่งด้วยอีกตัวหนึ่ง โอ้ แล้วครับเมื่อมันเริ่มเป็นวงสีแดงนะครับมันจะทำการจุ่มน้ำนะครับแล้ว เจ้าลูกน้องเนี่ยจะหงายท้องนะครับ ทีนี้มันจะ อุ๊ยกดผิดอีดอก จริงๆตรงนี้เราห้าม force ก่อนนะครับให้เรากาง barrier นะครับแล้วก็ตรงนี้ force ผมเสือกเผลอ force ไปแล้วนะฮะ
ทำไงอ่ะ
หลบกันเองแล้วกันนะครับผม
ไอ้สัส
หลบกันเองแล้วกันนะครับผมนะฮะถ้าเกิดว่าไม่หลบก็จะโดนอย่างนี้
น้ำร้อนน้ำร้อน น้ำร้อน
นะครับ จริงๆสามารถ force ได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็น force master ให้เปลี่ยนเป็นแท็บไฟนะครับอีวาเกมเมอร์ทำให้ดูนะครับแท็บไฟแล้วก็แท็บมันนะฮะ
เอ้าทำไมไม่โดนอ่ะ
ไม่โดน <laughs> ถ้าไม่โดนนะครับมันจะพุ่งไปพุ่งมาเรื่อยๆเราโจมตีไม่ได้ด้วยนะครับ
เอ้าทำไมไม่โดน มันคือว่าหลบหลีกเว้ยตะเกีย
เออ นะครับ แท็บนะครับมันจะล้มทันทีนะครับ ซึ่งแต่ละอาชีพเนี่ยสามารถใช้ได้เหมือนกันหลายกรณีคือหนึ่งนะครับ อ่ากังฟู master สามารถบล็อกได้นะครับ Blade Master ก็บล็อกได้แล้วก็พวก skill parry ต่างๆนะครับสามารถใช้บล็อกได้หมดเลย เมื่อผ่านบอสแรกได้อย่างง่ายดายแล้วนะฮะ จริงๆมันค่อนข้างง่ายนะถ้าเกิดว่าแยกทำกันดีๆถ้าเรามาลงคนเดียวเนี่ยไม่ต้องตีลูกน้องนะครับคือตีบอสไปเลยนะฮะจนเมื่อบอสมันมุดเนี่ย ลูกน้องจะหงายท้องหมดนะครับตรงนี้ให้เอียงเอียงฉลับฉลับหน่อยนะครับอย่าไปตรงนั้นนะครับไม่งั้นจะโดนยิงได้เจ้าตัวเล็กมันยิงมันยิงปืนได้นะ
เดี๋ยวน้ำมันหมด
แล้วเราก็จะโดดข้ามไปได้นะครับ ชิวๆโดดนะฮะ วิ่งแล้วโดดนะครับอย่ากระโดดกระโดดเฉยๆแล้วก็บินนะฮะผมเคยลงมาเฉยๆอ่ะ ไอสัตว์แม่งติดขอบล่วงตายห่า แม่งติดขอบแล้วแม่งก็ล่วงหล่นเว้ย
ต้องวิ่ง จี จี ไปเด็น้ำที่จริงต้องว่ายน้ำได้นะลงไปแล้วตายเลยเนี่ยน้ำ
ลงไปตายห่านะครับไม่มีทางขึ้นนะบอกเลย ตรงจุดนี้นะฮะจะต้องตีลูกน้องบอสนะครับสามตัวด้วยกันนะครับเพื่อเปิดประตูตรงนี้นะครับเพื่อเปิดประตูจุดนี้นะฮะผมจะ mark จุดจุดแผนที่ดูนะฮะเพื่อเปิดประตูจุดนี้ครับโดยต้องต้องตีลูกน้องบอสนะครับตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับตัวที่สองนะครับแล้วก็ตัวที่สามนะครับสามจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าสามจุดที่ผมว่าเนี่ยเป็นตัวยังไงอะไร ตรงนี้ก็ข้ามไปเลยครับหนีไปเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันมันกวนตีนตามมาก็ข้ามมันก่อนนะครับไม่งั้นเรามันจะทำให้เราเกะกะ
มันเอาตัวใหญ่มาด้วย
อ่างั้นคุณล่อไปผมจะยิงบอสตรงนี้นะครับบอสตรงนี้นะฮะตัวคนนะครับไม่ใช่ไม่ใช่หมานะ โอเคเอาคนมา
조건이 맞지 않아 사용할 수
กูโดนพิษอะไรวะเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามันมันถ้าเกิดว่ามันแปลงร่างเนี่ยมันจะกลายเป็นเป็นผู้หญิงนะฮะไม่ต้องสนใจนะครับไอ้เหี้ยนี่มันเป็นสองเพศมนุษย์สองเพศ ก็ให้ฆ่าเลยนะครับมันเป็นชายกับหญิงนะครับ มีตัวเดียวแหละเนี่ยตายก็จบ แม่งแปลงร่างไปมาเหมือนแบบเรียกพวกอะไรอย่างเงี้ย นะครับจบแล้วนะครับสำหรับบอสตัวแรกนะครับเราไปตัวที่สองต่อ
พิษแรงแสบ
ตัวที่สองเป็นตัวนี้ครับ Force Master ตัวนี้นะครับที่ยืนตรงนี้ ล่ากมันออกมาหน่อยหนึ่งนะฮะเพื่อไม่ให้ ลูกน้องที่มันยืนรอบๆเนี่ยมารุมเรา กางโล่ไว้สบายๆนะครับ ลูกน้องมันมาแล้วเต็มเลย
ออโตเมตอน
ออโตมาตัน โอเคเรียบร้อยตรงนี้นะครับอย่าโดนแช่แข็งนะครับโดนแล้วจะแข็งแป๊กนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างแรงอยู่ damage ค่อนข้างแรง <coughs> ไปจุดสามครับ ข้ามได้ข้ามนะฮะไอ้พวกบ้านี่แม่ง
ตามว่ะมันตามมา
จุดสามนะฮะตัวนี้ครับตัวขวานยิงล่ามันออกมาครับผม แค่นั้นแหละครับ
เย่เย่
จีจี ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเกตวิ่งนะครับยังไม่วิ่งออกก็กระโดดเฉยๆก็ได้นะครับกระโดดเฉยๆแล้วก็ล่อนไป
อืม
อย่าตกใจ <laughs> อย่ารอนะครับไม่ต้องรอก็ได้เสียเวลานะ ตรงนี้นะฮะก็หลบให้ทันแล้วกันนะครับ มันจะยิงปืนลอดสอยสอยตูดเราเราก็ถลัดไปนะครับวิ่งไป จะถึงห้องนี้เป็นห้องโถงนะครับเป็นห้องกินข้าวแหละซึ่งก็โจรสลัดอยู่มากมายนะครับทำลายโต๊ะหมด
มันโจมตีระยะไกลเยอะควรควร
จริงๆคือเราถ้าเราฆ่าตาแก่ตัวเนี้ยนะครับตาแก่ตัวเนี้ยประตูก็เปิดแล้วนะครับ
อืม
จริงๆมันเป็นหัวหน้าแมปนั่นแหละเราไม่ต้องฆ่าหมดก็ได้แต่ว่าเนื่องจากว่ามันก็กวนตีนเราเนี่ยไอ้พวกบ้าเนี่ย มันจะทำให้เรายุ่งยากค่อนข้างวุ่นวาย ซึ่งไอ้เทคนิคกระโดดถอยหลังอย่างที่ผมบอกเนี่ยมันมันใช้มันมันใช้เวลาเราต้องการหนีศัตรูแล้วแบบศัตรูมันตามติดตูดเราเรากระโดดถอยหลังเลยนะครับ ค่อนข้างง่ายตัวนี้นะครับ อ่าเป็นแม่ครัวนะครับสภาพเหมือน assassin ทั้งหมดเลยนะครับ skill ของมัน assassin หมดเลยนะฮะ พ่นพิษเอ่ยวางกับดักเอ่ยเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรมากครับก็เหมือนคิดคิดว่า พี พี assassin ที่มีเลือดเจ็ดเจ็ดแสนแล้วกันนะ
<laughs>
เลือดมันเจ็ดแสนอะ แต่มันก็ค่อนข้างโง่แหละไม่ได้เก่งอะไรมากมาย นี่ครับพ่นพิษใส่เราเห็นวงชัดเจนนะครับหลบเอาก็ได้
ทัน
โอ๊ยสัตว์ เออเออเออ แม่งกักคอ
หักคอไปแล้ว มันหลบมัน แต่น็อกดาวน์เขาหน่อย
น็อกดาวน์เรียบร้อยครับ
간이 경매 가 시작되었 습니다.
ไม่มีอะไรมาก
다른 파티 원이 낙 찰 받 았 습니다.
경매 를 양 보하 였 습 니다.
다음 경매가 시작됩 니다.
ตรงนี้ก็วิ่งผ่านไป
ตรงนี้
ตรงนี้ฮะก็เหมือนเดิมว่าจะปีนหอคอยไปล่อนลงมาก็ได้นะครับแต่มันก็สุดอยู่ดีแต่ตรงนี้จะมีศัตรูบนหอคอยนะนั่นไงไม่ทันขาดคำกูล้ม อืมกูล้มเลย
อยากขึ้นน่ะ
อยากขึ้นใช่ไหม ถ้าไต่กำแพงได้นะ <laughs> เดี๋ยวก่อนต้องบอกก่อนว่าถ้าถ้าคุณมีกริ่งอสูรในตำนานนะครับ
อืม
ล่อนหนีไอ้พวกนี้ไปได้เลยนะฮะทำให้พวกนี้ไม่ยิงเรานะครับ
ปัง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  ปังไม่ได้
ตรงนี้ไม่ต้องสู้นะข้ามได้ข้ามนะครับอย่าไปพยายามต่อสู้นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะบอกว่าใช้ตรงไหนเทคนิคถอยหลัง นี่แหละ นะครับวุบไปวุบไป ชิวๆมันก็จะหลุดจากกลุ่มแรกนะครับค่อนข้างหลุดนะฮะ
มันตามมา
ถอยหลังมาดิ มันจะพุ่งไวมันจะพุ่งสิบห้าเมตร ต้องใช้ถอยหลังพุ่งสิบห้าเมตรนะครับแล้วมันจะค่อนข้างหลุดส่วนส่วนแล้วมากองตรงนี้นะครับถ้าตัวบ้าอะไรติดมาก็ค่อยค่อยฆ่าอีกทีหนึ่ง น่าจะติดมากลุ่มสุดท้ายแหละ
อืม
มีตัวปืนจันไร โอเค แล้วตรงนี้รอให้วิ่งได้หน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็วิ่งทะลุผ่านช่องนั้นตรงนั้นไปนะครับ กระโดดสักทีหนึ่งนะครับ ผ่านแล้ว วิ่งไปยาวๆนะฮะให้หลุดนะครับ เราจะเจอบอสยืนกลางถนนนะครับซึ่งมันจะไปซ่อนตัวในที่พักนะฮะ เราต้องหามันให้เจอ ซึ่งห้องที่มันอยู่เนี่ยคือห้องนี้นะครับ ฆ่าเจ้าตัวขวางประตูนะครับเพื่อเปิดห้อง
ให้มันตามมา
ไม่ต้องสนใจเข้าบ้านเข้าบ้าน
ไอ้ชี้โอ้
อ๋อ
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีนะอย่าเพิ่งตีโอ้
ยังไม่ได้แจ๊ยังไม่ได้แจ๊
โอเคแจ๊ะแจ๊ะเลย
ไอ้แม่งเข้าอ่ะ เอางั้นกันก็ต้องฆ่าละ อันนี้เป็นฟอร์ดเป็น force master นะเนี่ยมันจะค่อนข้างดึงเราถ้าเราอยู่ไกลเกินไป
อืม
แล้วมันก็ทำให้เราน่ารำคาญ ไม่ค่อยยากไม่มีอะไรมากนะครับถ้ามีกลางโดมกันระยะไกลก็สบายๆนะครับผม
ลองท่าที่พื้นที่มันปล่อยมาด้วยนะ
ถ้าที่พื้นก็ค่อนข้างแรงอยู่ดูวงที่พื้นดี
เรียกลูกน้องมาแล้ว
ถ้ามีลูกน้องก็อย่าเพิ่งสนใจนะครับเอาตัวบอสก่อน แล้วก็ค่อยฆ่าลูกน้องอีกทีหนึ่งก็ได้ ลูกน้องเลือกแสนกว่านะไม่มีอะไรมาก สบายสบาย
다 른 파 티 원 이 낙 찰 받 았 습 니 다.
다 른 파 티 원 이 낙 찰 받 았 습 니다. 다 음 경 매가 시작됩니다.
경 매가 유 찰
돈으로 분배하였습니다.
경매 가 모두
นี้
จุงเม
종료되었 습니다.
โอเคเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าบินให้ตายยังไงก็ต้องก็จะโดนมันแจ๊ะดีอยู่ดีนะครับไม่ยิงถึงนะครับแต่ก็กระโดดข้ามๆไปนะครับถ้าโดนแจ๊ะเนี่ยก็
อืม
ถอยหลังเอานะครับ
อืม
ง่ายกว่า นั่นไงกูแจ๊ะแล้ว ถ้า Force Master นะครับจะมีแท็บน้ำแข็งถอยหลังนะครับก็ถ้าจะให้พ้นเลยเนี่ย กระโดดถอยหลังแล้วก็แท็บน้ำแข็งถอยหลังอีกทีหนึ่งนะครับ ค่อนข้างหลุดพ้น มากๆ มีคนโดนตีว่ะ ไม่มีมีคนล่อให้ว่ะสบายใจ อาชะ
ตามมาไหมเนี่ย
ก็ตามตูดคุณอยู่ในสองตัวเนี่ยเดี๋ยวลงไปก่อนลงไปตรงมิกุนะครับถ้ามันตามมาก็ค่อยฆ่ามัน โอเครีบ อี เอส ซีรีบไป
어트랙 션 퀘스트가 시작되었습니다.
ตามไหมตามแหละ
ถึงเหรอ
ไอ้เหี้ยบอสตาม
โอเคเรียบร้อย
เมื่อคุณลงมาตรงมิกุเนี่ยจะเห็นอ่า แท่นนะครับคันโยกสองอันนะครับคืออันนี้แล้วก็อันตรงข้ามนะครับ ให้ให้รอช่วงประมาณบอสลดเลือดประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าไอเซิร์ฟไทยเนี่ยเปอร์เซ็นต์บอกเลือดมันยังไม่มันยังไม่โผล่มาเลยวะ มันควรจะมีเปอร์เซ็นต์บอกเลือดไง
อืมว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์
น่าจะสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมิกุจะใช้ท่าที่มันเป็นพื้นแดงรอบฉากนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะฮะให้คนใดคนหนึ่งในปาร์ตี้นะครับไปไขคันโยกเนี้ย ไขไขคันโยกเนี้ยแล้วพยายามอยู่ตรงพัดลมนะครับเพราะว่ามิกุจะทำการแช่แข็งเราทั้งฉากนะครับถ้าเราอยู่ตรงพัดลมเนี้ยเราจะไม่โดนแช่แข็งนะครับผม นะครับเป็น
ถ้าเกิดเปิดติดนะ
อะไรนะ
ถ้าเกิดเปิดติดนะถ้าเปิดเปิดไม่ติดก็วิ่งออกมานะ
เปิดไม่ติดก็แล้วแต่แล้วแต่สะดวกนะครับผมเปิดติดก็เราตัวให้ตัวมันนะหลบกันเอง
ก็ตาย
ไม่มีอะไรมาก แล้วก็นะครับระวังท่ามิกุที่มันจะเข้ามาทำให้เราติดติดสถานะล้มนะครับแล้วมันก็จะปัดเราขึ้นไปยิงข้างบนตรงท่านั้นจะแรงมากนะครับอันนั้นระวังท่านั้นท่าเดียวเลยนะส่วนท่าอื่นก็ไม่มีอะไรมากอย่ายืนตรงพื้นไฟแค่นั้นเองนะครับมันจะยิงพื้นไฟระเบิดก็อย่าไปเหยียบมันนะครับเหยียบมันก็ร้อนร้อนตีนนะครับไม่มีอะไร
อืม
เอาเริ่ม นะครับมันจะยิงระเบิดก็เดินฉลับฉลับเอานะฮะ
มิกูร้องคนค้าง
นี่คือร้องคนค้าง ถ้าเรามีสถานการณ์ระยะไกลเราก็สบายส่วนท่านี้นะครับก็ หลบเอานะฮะ คิว อี เอส หลบเอาหรือไม่ก็โดนๆไปก็ได้นะครับเดี๋ยวก็เลือดก็เพิ่มเอง
เออแย่แย่
ระยะไกลจะสบายหน่อยนะครับนี่ครับมันจะเริ่มแล้วให้อีวาเกมเมอร์ไปกดสวิตช์นะ อ่ากดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะรอตรงนี้นะครับ
โอเคได้
ระหว่างรอเนี่ยมันก็จะยิงปืนใส่เรานะครับใส่ตัวแทงตัวแทงก็จะลำบากหน่อย อ่าชิบหายนะกูโดนเห็นปะแข็งนะครับลดเลือดไปเยอะมากนะครับเป็นหมื่นนะแล้วก็ค่อนข้างแข็งนานด้วย เพราะงั้นคนแทงเนี่ยจะค่อนข้างลำบากซึ่งไม่ค่อย mechanic จริงๆมันมีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากนะครับ
ทีแล้วมาแล้วเลือดเหลือสามสิบเฮ้ยผมไม่ได้กดผมไม่ได้กด
ไม่ได้กดอะ
ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
มันกูไปนะ
เอาให้ตายไปเลย
<laughs> กูไปก่อนนะ ตายครับ
เรียบร้อย
ดูซิว่าชุดตกหรือเปล่านะครับ
간이 경매가 시작되었습니다.
อะไรตกอ่ะ
กางเกงในกับชุดตก
ชุดโจรสลัดนะครับ
경매가 유찰되어 다른
นะครับมิกุนะ
โอ้ยอย
경매가
ครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับถ้าคุณโจมตีสักสี่ร้อยเนี่ยผมว่าผมว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอะ
다음 경매가 시작 됩니다.
โซโล่ได้แล้วนะครับแต่แค่ระวังท่ามันนิดมันนิดมันนิดนึงนะครับสำหรับสายสายตีใกล้เนี่ยจะค่อนข้าง
다른 파티원이 낙찰 받았습 니다.
ค่อนข้างเรื่องอะไรอาอาจจะเสี่ยงตายกับ
경 매가 모두 종료되었 습니다.
ท่ามิกุที่มันปัดเสยขึ้นไปข้างบนฟ้า
อืม
ซึ่งท่านั้นนะผมว่ามันแรงสุดละโดนทีก็ ก็ไหลอยู่นะครับส่วนท่าน้ำน้ำแข็งที่มันระเบิดทั่วพื้นเนี่ยก็ระวังให้ดีโดนทีก็ลดประมาณ หมื่นสองหมื่นนะครับก็หายไปครึ่งหลอดอะง่ายๆ นะครับจบไปนี้นะครับผมกับอีวาเกมเมอร์นะครับของเรานมขาวเชียวนะครับแล้วมันตบมัน
เย่
drop ชุดนี้นะ ซึ่งเราเราสามารถเลือกสีได้นะนี่ผมใส่ชุดของแม่งมาลงโปรโมท
ไหนตรงนี้
dungeon เลยทีเดียวนะครับถ้าเป็นเผ่ากรเนี่ยจะไม่ถูก nerf นมนะฮะ
เออ
นะครับนมจะปลิ้นออกมาอย่างนี้นะครับถ้าเป็นเผ่าลิ้นนะครับจะเป็นชุดนักเรียนแบบใสๆน่ารักน่ารักนะครับ มีสองสีนะ มีสองสีนะอันนี้ผมเอาสีแดงมาเพราะว่ามันเฟียวสุด
สีดำกับสีแดง อ่าชอบสีแดงเหมือนกัน
เผ่ายุนนะครับโดน nerf นมนะฮะนมหายไปเลยครับผมนะครับไม่เห็นแม้แต่เนินอกนะครับ หายไปแล้วนะครับเผ่าจินก็โดน nerf เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเผ่าเดียวที่ใส่แล้วไม่โดน nerf นะครับ ก็จะเป็นเผ่ากรนะครับซึ่งเพราะว่าไม่ที่ไม่โดน nerf เนี่ยเพราะว่าอัพ patch แล้ว
<laughs>
นะฮะเป็นอย่างนี้ครับทรงผมนะครับจะ drop ทรงผมก็จะ drop ทั้งหมดนะครับจะมี สีจะมีปลอยผมนะฮะทรงผมจะ drop ปลอยผมที่ที่ขายในแพ็กเกจร้อยร้อยเก้าเก้าแหละนะครับ
เออ
แล้วก็ดำแดงนะครับ ขาวดำนะครับขาวดำแล้วก็ดำแดงนะครับ drop หมดทั้งสามวิกนะฮะ นั่นแหละครับที่อีวาเกมเมอร์ใส่อยู่มีครบมีครบทุกสีไหมอันเนี้ยสีมาไอ้เหี้ยแม่งเปลี่ยนเปลี่ยนมั่วซั่วเลยสัตว์
เอาสีอะไรสีขาวดำขาวดำ
เนี่ยขาวดำมาเอาดำแดงดำแดง ดำแดงนะครับสีสีผมของคุณเลย เห็นปะมีทั้งหมดสามไอ้นั่นกันนะฮะแล้วก็ชุดนี้มันจะ drop เป็นพวงมาลัยพวงอะไรวะกูออกไปดูข้างนอก
เป็นคัมภีร์เป็นม้วนม้วนม้วนคัมภีร์
เป็นม้วนคัมภีร์นะครับคุณสามารถเอาไปแลกสีได้มาเดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีสีอะไรบ้าง มาฮะเมื่อเราได้คัมภีร์มาเนี่ยซึ่งเราจะอาจจะงงๆว่าคัมภีร์มะเขืออะไรวะนะครับให้เรามาตรงนี้นะครับมาคุยกับ ตรงนี้นะฮะ
강력 한 적을 처치한 친구로 교환권을 가져오시 면
นี่ครับจะมีชุดองค์หญิงโจรสลัดนะครับให้เราแลกนะครับคัมภีร์อย่างเงี้ยนะบัตรมันจะเขียนว่าบัตรแลกเปลี่ยนชุดองค์หญิงโจรโจรโจรสลัด
암 암리의 거래 를 강력한 장비로 바꿔드리 겠습니다.
นะครับเราสามารถเลือกได้สองสีนะระหว่างสีพื้นฐานนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ อันนี้คือสีพื้นฐานของมันเลยนะ คือเป็นชุดที่มิกูใส่เลยอ่ะนะฮะ
문 타 원이 접속했습니 다.
อันนี้เป็นชุดที่ผมใส่นะครับเป็นแดงนะครับแดงออกแดงเข้มนะครับแดงเข้มแต่ผมว่ามันสวยกว่า นะครับ น่ะเห็นไหมชุดพื้นฐานนะครับซึ่งแต่ละชุดเนี่ยเผ่ากรไม่โดน nerf ไม่ไม่โดน nerf นะเพราะว่าอัพ patch แล้วนะครับส่วนจินลินยุนเนี่ย นะครับเป็น patch ตกรุ่นนะครับส่วนส่วนลินเนี่ยอ่าผมว่า น่าจะทำไฟดอทนมเอียกอีหายไปนะครับมันเลยใส่ชุดที่อะไรก็ไม่มีอะไรทั้งนั้น นมเอียกอีหาย นั่นแหละฮะสำหรับดันมิกูก็จบแต่เพียงนี้นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่กับดันปู่นะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับแต่น่าจะไปกับไปกับปาร์ตี้นะเพราะว่า
ลงหาย
ปู่มันค่อนข้างยากนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่มากหรอกหรือไปกับอีวาเกมเมอร์กูไปดูโอเหมือนเดิมดีกว่าไป
ใช่ ไป
ไปรอบหน้านะครับเจอกันใหม่บาย